ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย นิตยสารทีวีพูล นิตยสารสไปซี่ นิตยสารสตาร์นิว
น้องปุ๋ยคะ น้องปุ๋ยยังจำเหตุการณ์นั่งร้านห้างกันถล่มได้ไหมคะ จนมีคนเสียชีวิตด้วย
โอ้โห เหตุการณ์นี้นะคะ ปุ๋ยจำแม่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกสลดใจมากๆด้วยเหมือนกันค่ะ
เหมือนพี่เลยค่ะ พอได้อ่านได้เห็นได้รู้เนี่ยรู้สึกขนลุกทุกทีเลยค่ะน่ากลัวมากๆเลยค่ะเรื่องแบบนี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ระทึกขวัญนั่งร้านเซ็นทรัลเวิลด์ถล่มดับชีวิตสองคนงานเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเพราะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือเพราะความประมาทที่คนมองข้าม
คือไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ
เราก็รู้สึกแบบแย่รู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่น่าเกิดขึ้นเลยกับเรื่องแบบนี้
เกิดประมาณสิบโมงกว่านะนะแต่แต่ผมไม่เห็นนะแต่ผมฟังจสร้อยไงก็ มีชายมีชายอายุห้าสิบเอ็ดปีนี่ที่ที่เสียชีวิตที่รู้ๆเนี่ยขาดกลางอ่ะท่อนหนึ่งอยู่ล่างท่อนหนึ่งอยู่บนเพราะว่ามันเหล็กนั่งร้านมันทับขาดกลาง
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าประมาทหรือเปล่านะเพราะอาจจะมีการรับน้ำหนักอะไรที่มากเกินไป
ผลกระทบในครั้งนั้นนอกจากจะทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่ง
ตายสองเจ็บหกครับ
เจ็บหกคนนี้ส่ง
ส่งโรงพยาบาลตำรวจครับที่อาการสาหัสก็มีขาหักคนนอกนั้นก็เจ็บไม่มาก
ผมเป็นคนเห็นออกมาเห็นแผ่นพื้นออกมาเวลาตัดเสร็จ
อยู่ด้านล่าง
ผมอยู่ชั้นสองก็นั่งร้านมันทรุดตัว นั่งร้านที่รับแผ่นพื้นข้างบนน่ะทรุดตัวเลยก็ตั้งหลักกันไม่ทันแล้ว
ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นแน่นอนครับ
อุบัติเหตุนะครับแต่ก็คือ เราก็ต้องต้องเห็นใจคนคนผู้เสียหายและคนที่แบบผู้เสียชีวิตด้วย
อีกหนึ่งคำถามที่ตามมาแล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบกับสองชีวิตที่สิ้นลมหายใจ
ในเบื้องต้นนะครับน่าที่จะมีคนประมาท เพราะ ถ้าว่ารื้อโครงสร้างแล้วมีคนอยู่ข้างล่าง ไม่กันพื้นที่แค่นี้ก็น่าจะประมาทแล้วเป็นความผิดของบุคคลที่ควบคุมงานในขณะก่อสร้างนี่เป็นหลักก่อน ส่วนจะขยายผลไปถึงบริษัทผู้รับเหมาหรือไม่ดูกันอีกทีขอไปทาง คณะวิศวกรรมของจุฬาลงกรณ์นะครับกองพิสูจน์หลักฐานโยธาของตำรวจและโยธากทมผมใช้หลายฝ่ายมาตรวจสอบเพื่อ double check
ต้องประมาทแน่นอนนะครับต้องประมาทแต่ว่าเท่าที่เบื้องต้นเนี่ยพรบควบคุมอาคารเนี่ยวิศวกรที่ควบคุมอาคารต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับในการที่จะอนุญาต
พูดคุยกับทางบริษัทที่เป็นเจ้าของรับงานคือบริษัทชอโยธยา มาทำสัญญากับทางเซ็นทรัลเนี่ย เพื่อรื้อถอนไอ้ สิ่งก่อสร้างที่มันทรุดนะฮะที่มันถูกถูกเสีย